เดตห้องว่างให้เช่าเข้าใหม่คอนโดepisode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำห้องนี้อยู่ชั้น 2 นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ 29 ตารางเมตรค่ะ ห้องกันสัดส่วนอย่างดีเลยนะเปิดประตูเข้ามาจะพบกับโซนพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลยค่ะกว้างใหญ่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้พื้นที่นั่งเล่นกว้างๆค่ะ มีโซฟาเบดให้ค่ะ ประตูเป็นดิจิตอลค่ะ ติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ชั้นวางทีวีค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็นตู้กระจกนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ เอาไว้แต่งตัวค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนได้เตียงนอนพร้อมฟูกนอนขนาด 5 ฟุตนะคะ แล้วก็ติดแอร์นะคะผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาไปดูพื้นที่ครัวกันนะคะ ครัวเป็นครัวปิดติดระเบียงนะคะ มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้แล้วก็มีตู้เย็นให้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้เรียบร้อยนะคะห้องนี้มีส่วนของพื้นที่ระเบียงไว้ตากผ้าค่ะ และห้องน้ำอยู่มุมนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีส่วนของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำกว้างใหญ่นะคะ อยู่แล้วไม่อึดอัด ช่องวางแชมพูนะคะ กระจกในห้องน้ำบานใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีราวตากผ้าโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าพร้อมค่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเช่าห้องนี้ทักมาสอบถามได้ค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดีเย็นร่มรื่นสบายๆนะคะ อยู่ชั้น 2 นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ